ไปสิครับตีให้เข้ากันแบบนี้เลยฮะนี่ครับทุกคนหัวหอมเราฮะโรยไปครับโอ้โห
เป็นไงคะ
หืม
เป็นไงคะที่รัก
หืม ใครจะไปว่ายน้ำยกมือขึ้นไอ้ว่ายน้ำกันดีกว่า ดุย ฮะ ไหนหมา อุ้ยหมาจมน้ำแล้วลูกเอาขึ้นมาเร็วอุ้ย อุ้ยอย่าปาเล่นด้วยเนี่ยทุกคนบีบีบ่นอยากเล่นน้ำครับไม่ต้องไปสระที่ไหนครับผมทำให้เล่นในห้องน้ำนี่แหละฮะง่ายดีแปรงฟันทำไง แปรงให้ดูหน่อยโอ้โห ถูกต้องต้องแปรงอย่างนี้นะลูกแปรงข้างในด้วยโอเคเก่งมากเก่งมาก มีอะไรกินไหมลูกดูนี่มีแต่นมลูกอ่ะไม่มีอะไรกินเลยอ่ะ แล้วอันนี้ล่ะลูกมีปะมีอะไรกินไหมลูกกี่พ่อบ้านหน่อยมีไหมไม่มีเลย ในนี้ก็ไม่มีอะไรกินลูกไม่มีอะไรเลยอ่ะหิวข้าว ทุกคนไม่มีอะไรกินเลยวันนี้งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ยังยังไปไหนยังไม่ไปอ่ะโอเคบีบีไปซื้อข้าวให้ไปกินหน่อยเร็วไปอุ้ยโอเคครับสวัสดีครับทุกคนผมบาส บี บี Memory นะครับวันนี้ไม่มีอะไรกินจริงๆในบ้านตอนนี้ก็เดี๋ยวแม่บุ๊กฮะออกไปซื้อของอยู่ครับไปซื้อวัตถุดิบอยู่ฮะไปคนเดียวนะฮะส่วนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกินนะฮะเดี๋ยวรอแม่บุ๊กกลับมาก่อนแล้วกันนะครับบีบีจะไปไหนไปซื้อข้าวให้ไปกินเหรอคะเอาไปเลย
A few moments later.
เอามาม่ามาแล้วไปเร็วไปหามาม่าเร็วไปช่วยมาม่าเร็ว <laughs> อันนี้ช่วยยุ่ง เพียบเลย นี่ครับน่องไก่มาอีกแล้วอันนี้น่องใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรคะ
ไก่ทอดซอสหัวหอมชีสค่ะ
นี่ฮะวันนี้เราใช้น่องไก่แบบว่าน่องใหญ่ๆนะครับเราไม่เคยใช้น่องไก่ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้แต่น่องเล็กมาตลอดเลยนะอันนี้กี่น่องคะ
ยี่สิบค่ะ
หุ้ยรู้ไหมว่ายี่สิบน่องนี้ อะไรเนี่ย โอ้โห จะวันเกิดบีบีแล้ว Happy birthday to you <laughs> จะบอกว่าน่องไก่เบิ่มเริ่มเทิมขนาดนี้ยี่สิบน่องนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับมื้อนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอย่างแรกทำอะไรคะที่รัก
หมักไก่ค่ะ
โอเคขั้นตอนแรกก็เอาเกลือลงไปแช่ในไก่ที่กำลังล้างนะครับเพื่ออะไรคะ
ให้แบบไอ้ที่มันเป็นเหนียวเหนียวเมือกเมือกมันออกอะค่ะ
ไปตลาดต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่สวยเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยทุกคนก่อนที่จะหมักไก่นะครับก็บั้งไก่ก่อนนะฮะเพราะว่ามันใหญ่นะครับเวลาหมักจะได้เข้าเนื้อนะฮะโอ้โหเนื้อแน่นมากมาเอ้ยสามชิ้นก็อิ่มแล้วมั้ง
หมายถึงมาม่าค่ะ
ป้าเนี่ย หยิบไก่ขึ้นมาวืด โอ้โห โอ้โห เนี่ยกับมืออาชีพเขามีแต่เชฟมิชลินใช่ไหมอันนี้เชฟบิสโตน เชฟบิสโตนครับยิ้มทีนึงติ้งโอเคบ้ายุนะให้ทำอะไรก็ทำ หุยทุกคนบีบีเหม็นกระเทียมโอ้โหตัวแค่นี้ยังไม่สองขวบรู้แล้วนะว่าเหม็นคืออะไร
ใส่กระเทียมลงไปนะคะ
นะครับโรยกระเทียมลงไปเลยครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปสัก
หนึ่งช้อนชาค่ะ
โรยไปครับ
น้ำตาลนะคะ
ไหนน้ำตาลอยู่ไหนคะไม่เห็นค่ะ พูดแต่ไม่เห็นน้ำตาลนี่ครับโรยลงไปนะน้ำตาลสักเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็
ไทยค่ะ
พริกไทยนี่ใส่เยอะๆเลยนะเพราะว่ามันจะหอมมากไก่ทอดพริกไทยครับผม ไม่ต้องทำ
<laughs>
sour cream แล้วมั้งม้าอันนี้ทำไก่
ไม่มี sour cream
อ๋อไม่มี sour cream เออลืมไปไก่ทอดซอสหัวหอมซอสปรุงรสใส่ไปสัก
สองช้อนค่ะ
สองช้อนครับผมเรียบร้อยนี่ครับสูตรหมักไก่ของแม่บุ๊กครับฉุนพริกไทยเหรอคะฉุนทำยังไงอุ้ยเหม็นเหม็นทำยังไงคะลูกเหม็นทำไงโอ้ยโอ้ยไม่เป็นอะไรนะลูก
โอเค หมักไก่ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ
ค่ะยี่สิบได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
สามสิบ
ได้ค่ะ
สี่สิบ
Up to you เลยค่ะ Up to you เลยค่ะ
<laughs> up to you แปลว่า อันแน่เอาแป้งใส่ไว้ในนี้แล้วฮะแล้วก็ผสมน้ำลงไปครับผม
ผสมกับน้ำค่ะ
เอาพอชุ่มชื้นชุ่มชื้นนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็คนเข้าไปฮะมาม่ามีคนบอกให้พูดภาษาเหนือพูดได้ไหมคะเราอ่ะ
ได้เจ้า ได้เจ้า
<laughs> ทุกคนเฮียเป็นคนที่ฟังภาษาเหนือไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะเวลาแม่บุ๊กเขาบ่นเฮียนะเขาจะบ่นภาษาเหนือแล้วเฮียก็ไม่รู้เรื่องแล้วเขารู้เรื่องของเขาคนเดียวแล้วเขาหัวเราะแบบเนี้ย นี่ฮะตีแป้งจนเป็นแบบนี้เลยครับ จุ่มลงไปเลยนะครับเอาให้ท่วมแล้วมาลงถ้วยที่สามเอ้ยสองไม่ใช่สามนี่ครับโอ้โหสูตรนี้ลองไปทำกันเลยทุกคนกินก็อร่อยขายก็รวย
<laughs> ไม่ขาย อืมปูนนะเนี่ยสุดยอดเลย
โอ้ยอุตส่าห์จะได้ภาพสวยๆจุดแก๊สไม่ติดเอาใหม่ทุกคนเทคสอง ไปสิครับเรียบร้อยไก่ทอดของเรา น่ากินมากไฟแรงมากทุกคนสวยไหมทุกคนนี่เราทำไก่ทอดกันตอนกลางคืนอีกแล้วนะตอนนี้ประมาณสักสามทุ่มแล้วนะครับเรามากินไก่ทอดกันนะฮะบอกไว้เลยว่าไม่เกินปีหนึ่งแน่นอนพวกเราจะไป
อายุน้อยร้อยโลค่ะ
ถูกต้องครับผม มาแล้วค่ะ นี่ฮะน่องไก่ทอดของเราสูตรเชฟบุ๊คครับลองไปทำตามมาดูนะทุกคนอย่างเคฟยูไก่ทอดเคฟยูรู้จักไหมคะ
รู้จักก็ได้
โอเครู้จักกันได้ค่ะตอนนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ทำซอสหัวหอมค่ะ
เริ่มจากการใส่
มายองเนสค่ะ มาใช้หมดเลยนะคะ
ใช้หมดกระปุกนี้เลยเหรอคะโอเคเอาหมดถ้วยเลยนะครับเพราะว่าน่องไก่เราเยอะมากครับโอ้โหดูดิจะกินหมดไหมเนี่ยนี่กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยใส่มายองเนสไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็
ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ
ครับ นี่ฮะทุกคนใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติครับใส่ไปทั้งหมดสามถ้วยนะครับทุกคนใส่น้ำผึ้งไปประมาณสามช้อนนะครับช้อนที่สามเรียบร้อยครับผมแล้วก็ตีให้เข้ากันเลยครับ
คนให้เข้ากันใช่ค่ะ
แล้วเด็กมาขโมยไก่กินเดินมาเด็ดแล้วก็กิน <laughs> ดูลูกหมาม้าดิเออคุณมาถ่ายกับผมเลยไหมคุณคุณบีบี เดินมาจกแล้วก็ไปนี่ทุกคนตีให้เข้ากันแบบนี้เลยฮะเสร็จแล้วเรียบร้อยครับไก่ทอดพร้อมแล้วครับผมซอสพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับผมมาหัวหอมไม่เห็นหน้ามาม่าไม่ได้ค่ะนี่ใส่หัวหอมก่อนนะนี่ครับทุกคนหัวหอมเราฮะโรยไปครับซอยให้บางเหมือนแบบว่ามะม่วงเลยนะฮะเรามาราดซอสหัวหอมกันครับ นี่ครับทุกคนซอสหัวหอมของเราลองไปทำตามมาดูนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนแค่นั้นไม่พอนะทุกคนนี่ครับ ตายแล้วโรยด้วยออริกาโน่นะครับผม นี่ทุกคนมาแล้วฮะนี่จิ้มเลยจิ้มแล้วทำไงคะ
ยัมมี่ไหมคะ
อ้ำ ย้ำ
No
โอเค
กินหัวหอมด้วยนะคะเขาบอกว่ามันหวาน
อ่ะ อ่ะตอนนี้ก็ให้เด็กเขาชิมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอผู้ใหญ่กินทีหลังนะฮะต้องให้เด็กเขาเปิดก่อนครับแทะไก่กินตั้งแต่ยังไม่เสร็จอ่ะอ่ะมา
ค่ะ
<laughs> นี่ก็จิ้มกินอย่างเดียวเลย ทุกคนน่องแรกของเราฮะ
เป็นไงคะ
หืม
เป็นไงคะที่รัก
หืม
เป็นไง
รู้เลยอ่ะสวรรค์บนดินมีจริงทุกคนไก่ทอดอร่อยมากหอมแบบหอมพริกไทยอ่ะ ซอสนัวมากเลยทุกคนตอนนี้ปาไม่รู้เลยนะว่าจะอร่อยที่ชีสหรืออร่อยที่หัวหอมหรืออร่อยที่ซอสดีหรืออร่อยที่ไก่อีกโอ้โห
อืม อร่อยอะค่ะลูก
ดีนะใส่พริกไทยเยอะอะมะพอใส่พริกไทยเยอะแล้วไก่ทำให้ไก่มันแบบเครื่องเทศมันถึงอ่ะ
อ่ะไปไปกินดีๆนะคะ
ทุกคนฮะ ทั้งชีสทั้งซอสหัวหอมฮะ
ไปเอาช้อนไหมคะ
ช่องเนี้ยเปิดรอบีบีนะให้โตแล้วก็มานั่งกินพร้อมกับเฮียนะวันนี้ลองฝึกดูแล้วกินได้ไหมนี่เอาแล้วแสดงว่าอร่อยจริงเนี่ยงั้นบีบีไม่กินหรอก อือ
อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะลูกขอโทษค่ะ
หมดแล้วหนึ่งมีคนคอมเมนต์บอกนะเวลาเฮียกินอะไรอ่ะอร่อยทุกอย่างเชื่อดิแต่จะบอกว่าที่กินเข้าไปมันอร่อยจริงๆไม่ได้แบบว่าเออหืออาหารให้มันแบบดูน่าอร่อยแต่มันอร่อยจริงๆทุกคนมีหลายคลิปนะที่เฮียทำเสร็จแล้วเฮียกินแล้วไม่อร่อยแล้วเฮียไม่ได้เอาออกมีหลายคลิปเลยบอกเลยหลายเมนูด้วยแต่อันไหนที่อร่อยก็คือออกต่อเนื่องไปเลยฮะแม่บุ๊กบอกว่า
อืมอร่อยไหมคะ
ให้กินไก่แล้วก็กินหัวหอมไปด้วยนี่ครับหัวหอมฮะ
อืมซิดดาว
หืมหอมมากเลยมั้งหัวหอมอ่ะ
ไม่เหม็นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะระหว่างที่เฮียกำลังกินไก่อยู่นะฮะเด็กนั่งกินชีสทั้งทั้งอะไรเนี่ย
ทั้งกระทะเลย
ทั้งกระทะเลย เป็นลูกป๊าป๊าตัวจริงเลยเนี่ยเราอ่ะต่อเลยค่ะเอาตักเลยค่ะตักเลยค่ะ อืมนี่ค่ะไว้หยิบให้
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยอันนี้เลยของป้าอันนี้โอ้โหทุกคนเอ้ยน่องหนึ่งนี่เท่าหน้าเลยนะน่องใหญ่เท่าหน้าเลยทุกคนขาวๆเลยครับไปเลยค่ะที่รัก
อืมอร่อย
ชน อร่อยมาก ชน
อืม
บีบอกให้ชน อือโอ้ตายแล้วม้าขายเหอะเมนูเนี้ย
ไม่ขาย
ไม่ไม่น่ากับป้ามาวันนี้ลองงานบีบีฮะว่าจะนั่งถ่ายกับพวกเราได้ไหม
นี่ไงคะ
เนี่ยช้อนอยู่นี่ค่ะชน
อืมใช่ค่ะ
ช น ตัวไก่ทอดหอมพริกไทยหอมเครื่องแล้วซอส sour cream เนี่ยผสมกับชีสเข้าไปเนี่ยมันกลายเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งเลยนะด้านอาหารเนี่ยโอ้โหทุกคนเอ้ยอ่ะ
อืม
กินไปเช็ดปากไปทุกคน อือหือหมดไปแล้วสองอร่อยจริงๆโอเคเดี๋ยวให้บีบีไปพักก่อนครับทุกคนมาทุกคนต่อกันดีกว่าฮะน่องนี้โอ้โหมาเอ้ยไปเลือกน่องขนาดนี้มาจากไหนเนี่ยใหญ่มากที่รัก อือหือ
พาไปกินแบบ original ได้ไหมคะ
ที่ไหนคะ
เกาหลี
เกาหลีทุกคนดูคลิปเฮียเยอะนะอยากมีเงินพาแม่บุ๊กไปเกาหลี ไปกินของจริงอะสักวันหนึ่งต้องได้ไปค่ะ อือหือ โหอร่อยมาก หมดไปสาม ชิ้นต่อไปทุกคนนี่ผมเคยกินครั้งแรกในชีวิตเลยนะไอไก่ทอดซอสหัวหอมเนี่ย
อืม
อือหือ ไป อือหือ
อืม อ้าว เป็นดาวเหรอ
อือหือ
อ้าวเป็นดาว
อืมชิ้นดาวลูกอ่ะชิ้นดาวก็ชิ้นดาวให้เขากินตรงนั้นปูม้าไปกินไปสี่น่องอิ่มเลยอะทุกคนน่องใหญ่มากมา ไม่ย่อท้อฮะ ไม่คิดว่าไก่ทอดกินกับโยเกิร์ตมันจะอร่อย <laughs> มันมีส่วนผสมของโยเกิร์ตด้วยนะฮะมาไปดูสูตรจากไหนมาคะ
เขากำลังฮิตกันตอนนี้
ทันเทนนะเนี่ยไวนะเนี่ยเราอะ อือหือ
อืม เอาอะไรลูกน้ำลูกอยู่ไหนคะ
ตัวไก่ทอดก็โคตรอร่อยเลยอะ อือหืออยากกินอะไรไม่ต้องไปซื้อเลยทุกคนทำเองเลยฮะภูมิใจในตัวหม่าม้ามาก นี่ฮะ ส่วนที่อร่อยที่สุดของไก่ท้ายน่อง อะไรเนี่ยคุณ
หมาชอบกินกรอบ
คุณเลาะแป้งกินแม่บุ๊กไม่กินเนื้อไก่ไปเลาะกรอบๆกินอร่อยเหรอคะ
ๆกรอบๆมันอร่อย กรอบๆมันอร่อยค่ะ
อืม อืม ขอบคุณค่ะมาเนี่ยเรารู้จักกันมากี่ปีแล้วคะ
หกค่ะ
หกปีนะครับผม
ป้าไม่เอา
เอาไปข้อเดียวก่อน คิว แอนด์ เอ สาเหตุที่ยังไม่ได้ทำ คิว แอนด์ เอ เพราะนี่อาย
ไม่ใช่
อ่าคลิปละข้อแล้วกัน คิว แอนด์ เอ วันนี้เอาไปคบกันกี่ปีก่อนหกปีนะครับ
ย่างไปที่เจ็ดแล้วค่ะ
เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับ
Are you sleepy?
อืม
ปวดท้องเหรอคะโอเค หมอ
ปวดท้องหาหมอ ไม่ไหวแล้วทุกคนอิ่มมากโอเคทุกคนลองไปทำตามมาดูนะครับเมนูนี้ไม่ยากครับที่เหลือนี่เดี๋ยวเก็บไปกินพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวทุกคนจริงอิ่มมากอะไรลูก ช้ออะไรอันนี้คือนี่คือช้อนะครับผมบีบีเรียกว่าช้อนะฮะนี่ช้อเหรอ ช้ออะไรลูกนี่เสื้อป้าไม่ใช่ช้อเสื้อโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบายส่งจุ๊บกัน